วันนี้เรามาทอดจำปาดะกันนะคะจำปาดะเป็นผลไม้ทางภาคใต้ค่ะ ทอดแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ใช้แป้งทอดกล้วย กล้วยทอดจะรอดไหมนะคะ แล้วก็มะพร้าวขูดที่คั้นน้ำกะทิออกแล้วค่ะ มีโซดา มีน้ำปูนใส น้ำเปล่าและไข่ไก่ค่ะ
เลย
อันดับแรกเลยค่ะ ใส่แป้งกล้วยทอดลงไปนะคะ วันนี้เราใช้แค่ครึ่งถุงค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นแป้งที่ทำให้จำปาดะของเรากรอบนานนะคะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็กรอบนาน ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ 100 ซีซี น้ำปูนใสค่ะ ประมาณ 5 ซีซี ถึง 10 ซีซีนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ตามด้วยโซดานะคะ ประมาณ 10 ถึง 20 ซีซีค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้แป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ภายในแป้งเนี่ยเราไม่ต้องผสมอะไรแล้วนะคะ แป้งกล้วยทอดชนิดนี้นะคะ ผสมน้ำตาล งาขาว แล้วก็เกลือมาให้เราแล้วค่ะ ต่อไปเติมมะพร้าวขูดที่คั้นน้ำกะทิออกแล้ว 1 รอบนะคะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ นี่ดูนะคะว่าความเหลวประมาณนี้ได้หรือเปล่านะคะ แป้งต้องติดนิ้วมานะคะ ถึงจะโอเคนะ แล้วก็เอาจำปาดะมาใส่ได้เลยค่ะ ชุบทอดได้เลย จำปาดะเนื้อหวานมากเลยนะคะ เป็นผลไม้ทางภาคใต้ที่นิยมทานกันค่ะ แป้งชนิดนี้นะคะ ทอดได้ทั้งกล้วย เผือก มัน สับปะรด แล้วก็จำปาดะนะคะ น้ำมันที่เราใช้นะคะ ใช้น้ำมันปาล์มค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เทลงไปให้กะว่าต้องท่วมขนมที่เราจะทอดนะคะ ต้องท่วมนะคะ น้ำมันน้อยเกินไปเนี่ย ทอดแล้วขนมเนี่ยจะสุกไม่ทั่วกันนะคะ แล้วก็ติดกระทะด้วย ใช้ช้อนในการตักขึ้นมานะคะ เพื่อให้ได้ปริมาณแป้งเยอะๆ ทำให้จำปาดะทอดของเราเนี่ยเม็ดใหญ่ ถ้าเราขายเราก็จะได้ราคาดีนะคะ ทอดจนเป็นสีเหลือง สีส้มประมาณนี้เลยค่ะ สีส้ม โอเค ตักขึ้นมานะคะ พักเอาไว้ในกระดาษซับมัน นี่ได้